สวัสดีพี่น้องครับย่ำคำของวันที่4พฤศจิกา65ผมเอาของมาฝากพี่น้องนะครับนี่เป็นวิธีล่อนกนางแอ่นด้วยเสียงนะครับ มาหลายครับพี่ นกนางแอ่นอีสานอัญมณีแห่งอีสานเริ่มขึ้นที่สวนผมแล้วครับสวนเกษตรนิเวศวิทยา ด้วยเสียงตัวนี้นะครับด้วยเสียงตัวนี้ ทั่วกับเบิร์ดว่าอยากของกินแต่บัดนี้ที่มีนกด้วยครับ เป็นได้ยินเสียง นี่เต็มเลยตามมาท่าน
นี่บินลงมาต่ำเลยนี่
เดี๋ยวผมจะหามุมมองจักหน่อยครับเอามาเอาเป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ โอ้เยอะเฮีย บินใกล้เข้ามาหาเสียง โน่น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 ฝูงโน่น ไกลขนาดไหนมันก็มา
เสียงมันเริ่มมันส่งไปก็สะท้อนกลับ
เนี่ย
นกไม่ใช่เป็นเชือกมันไปที่มันไม่สนเลย
เหรอ
บินหนีหมด มันไม่เกี่ยวต้องกับอยู่ที่เดียวกัน
แรงดึงดูดของมัน
ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นี่สร้างแล้ว
ดวงเดือนนะครับดวงเดือน <laughs> ขึ้นแล้ว เดี๋ยวในอนาคตดูก่อนเดี๋ยวจะเนี่ยมาจริงๆครับไม่ใช่โม้นะครับนี่ นกนางแอ่นมาเพราะเสียงจริงๆเลยเนี่ยโอ้ ดู เมื่อก่อนมันก็ไปของมันนะครับบินฟากฟ้าพ้นทะเลแต่ได้ยินเสียงนี่มาเลยนะครับนี่ ใครจะเชื่อ ว่า เราพลิกสถานการณ์ได้แต่ที่เห็นสูงๆนั่นไม่ใช่นะครับเครื่องบินนะครับขาวๆนั่น เครื่องบิน
เป็นนกเงือกแต่มันบินเนี่ยโอ้ย
แต่ที่ดำๆนี่คือนกนางแอ่นอีสานนะครับ มาทำรังแล้วประสบความสำเร็จแล้วบางท่านเนี่ยเฮียท่านกำลัง มาเยี่ยมนะครับมาทดสอบ ผมดีใจว่ามันมานี่มาจริงๆนะครับนี่ เขาจะมาลง ถ้ามีเรือนให้เขาอยู่โดยสุดยอดเลยบาทนี่คอย เอางานวิจัยมาจับ นะครับอัญมณีแห่ง อีสาน ฮารุฮาราอลังการนะครับไม่ใช่งานสร้างเป็นสิ่งที่เรา อยู่กับธรรมชาติเรารู้เรียนรู้นะครับเรียนรู้ไปเอง นู่นฝูงทางโน้นครับกำลังเกาะกลุ่มกันมาครับ เอาพักไว้ก่อนนะครับผมกำลังปลื้มอยู่กับเสียง แล้วก็ความรู้สึกดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นของขวัญเอามาฝากพี่น้องครับขอบคุณครับผม